ผมนายนรินทร์ ชายตะคุ ประธานศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหมู่สองบ้านเขาดินตำบลวังน้ำลัดอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเป็นจุดเรียนรู้ให้เกษตรกรนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการเกษตร องค์ประกอบของศูนย์เรียนรู้มีดังนี้ หนึ่ง เกษตรกรต้นแบบของศูนย์เรียนรู้ สอง ศาลาเรียนรู้ ศาลาเรียนรู้เป็นสถานที่ในการถ่ายทอดความรู้จัดอบรมเกษตรกรผู้ที่สนใจและทำกิจกรรมต่างๆของศูนย์เรียนรู้ สาม ฐานเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ประกอบด้วยหกฐานเรียนรู้ดังนี้ ฐานเรียนรู้ที่หนึ่ง การผลิตปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักหน่อกล้วย ฮอร์โมนไข่ น้ำหมักสารสะเดาไล่แมลง น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และอื่นๆ ฐานเรียนรู้ที่สอง การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง จัดทำกองปุ๋ยหมักไม่กลับกองให้เกษตรกรได้เรียนรู้และปฏิบัติจริง ฐานเรียนรู้ที่สาม การผลิตและใช้ชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืช ฐานเรียนรู้ที่สี่ ด้านของปศุสัตว์ เป็นฐานเรียนรู้ในการเลี้ยงไก่ไข่และเป็ดไข่ ฐานเรียนรู้ที่ห้า ด้านประมง เป็นฐานเรียนรู้ในการเลี้ยงปลา ฐานเรียนรู้ที่หก ธนาคารน้ำใต้ดิน สี่ แปลงเรียนรู้ แปลงเรียนรู้ที่หนึ่ง การผลิตข้าวปลอดภัย ให้เกษตรกรได้เรียนรู้การผลิตข้าวปลอดภัย ลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต แปลงเรียนรู้ที่สอง การปลูกผักปลอดภัย และไม้ผลไม้ยืนต้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรได้เรียนรู้ในการปลูกผักกินเองและมีจำหน่ายในชุมชน ช่วยลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือน แปลงเรียนรู้ที่สาม โคกหนองนาโมเดล ได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับพัฒนาชุมชนอำเภอไผ่สาลี หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้ สำนักงานเกษตรอำเภอไผ่สาลี สนับสนุนพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์ผัก สำนักงานปศุสัตว์อำเภอไผ่สาลี สนับสนุนเป็ดไก่ อาหารสัตว์ วัคซีน ถังหมักกากน้ำตาล สำนักงานพัฒนาที่ดินนครสวรรค์สนับสนุนเมล็ดปอเทือง พอดอ สำนักงานประมงจังหวัดสนับสนุนพันธุ์ปลาพร้อมหัวอาหาร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไผ่สาลีสนับสนุนงบประมาณขุดโคกหนองนาโมเดล สวนลุกชาติทรัพย์สมบูรณ์สนับสนุนพันไม้ เครือข่ายที่ร่วมขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ กลุ่มสตรีอำเภอไผ่สาลี กลุ่มผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอไผ่สาลี เครือข่ายสปก.อำเภอไผ่สาลี เครือข่ายหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เครือข่ายโคกหนองนาอำเภอไผ่สาลี เครือข่ายเกษตรแปลงใหญ่อำเภอไผ่สาลี ผลการดำเนินงานด้านงานวิทยากรถ่ายทอดความรู้ได้แก่ หนึ่ง วิทยากรโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไผ่สาลี สอง วิทยากรให้ความรู้การนำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำรงชีวิต ร่วมกับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สาม วิทยากรศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สี่ วิทยากรครูพาทำให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาดิน ห้า วิทยากรวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอไผ่สาลี หก วิทยากรการทำอาหารสัตว์ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอไผ่สาลีเป็นต้น ความคาดหวังให้คนในชุมชนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันลดรายจ่ายได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนในหมู่บ้านจากการซื้อปุ๋ยสารเคมีปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษเลี้ยงไก่ไว้กินเอง